ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอชุมแสง พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประชุมรับฟังข้อมูลเกี่ยวกับอุทกภัย และผลกระทบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ โดยมีนายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ปลัดจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอเข้าร่วมประชุมและรายงานสถานการณ์ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยและผู้ได้รับผลกระทบ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอ เป็นตัวแทนราษฎร รับมอบถุงพระราชทาน เพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่ประสบอุทกภัย เป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัย และผู้ที่ได้รับผลกระทบ ในการนี้องคมนตรีได้เชิญสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ชุด มอบให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัย พร้อมอัญเชิญกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กล่าวกับผู้ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นได้ลงพื้นที่มอบสิ่งของพระราชทานให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลเกยชัย อำเภอชุมแสงอีกจำนวน สาม ครัวเรือน ทั้งนี้จังหวัดนครสวรรค์ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีพื้นที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยจำนวน สาม อำเภอ ได้แก่อำเภอชุมแสง อำเภอเมืองนครสวรรค์ และอำเภอพยุหคีรี ประชาชนได้รับความเดือดร้อน สิบแปด ตำบล แปดสิบแปด หมู่บ้าน บ้านพักอาศัยได้รับผลกระทบจำนวนกว่า สองพัน ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตรประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ ไร่ ซึ่งการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่ประสบภัย ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐและเอกชน